คือถ้ามึงถึงเบอร์แบบไล่ฆ่าเจไดได้มึงต้องมึงต้องไม่ใช่คนปกติแล้วอ่ะมึงต้องแบบมีจิตแบบฆาตกรแล้วนึกออกป่ะแต่บางมุมมึงก็ดูเป็นเด็กธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยผมก็เลยรู้สึกแบบยังไม่แข็งแรงพอสำหรับบทตัวนี้นะแต่โอบิวันเคยบอกถ้าไม่มีดาบก็เหมือนเจไดไม่มีชีวิตอ่ะสิ่งที่แปลกใหม่กังฟูไอ้เหี้ย Force กังฟูเป็นมิติใหม่จริงไอ้สัตว์เจไดกังฟู no ดาบเลเซอร์คือแม่งจะฮามากถ้าแบบมึงมึงมึงสู้กังฟูอยู่ใช่ไหมแล้วมีการเอา Force หยิบดาบมาแต่มึงไม่ต้องเปิดนะแล้วมึงก็เอาเคาะเคาะหัวเนี่ยโป๊ะแล้วมึงก็มาเก็บนะหรือมึงจะแบบมาเป็นแบบกระบองสองท่อนก็ได้ดาบคู่ดาบคู่เลเซอร์ใช่ไม่ต้องเปิดแล้วมึงก็มาควงเป็นกระบองสองท่อนแล้วมึงก็ตีหัวกันอะไรเงี้ยไปเลยก็ได้จริงถ้ามันก็แปลกใหม่ถ้ามึงยาวแปลกใหม่ไงสวัสดีนะครับตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ TALK CONTROL นะครับแล้วก็เนื่องจากคลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่ผมพูดถึง ซีรีส์ภาพยนตร์นะเพราะฉะนั้นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสพหนังครับผม ก็ถ้าเกิดหัวข้อหลักมันเกี่ยวกับภาพยนตร์ซีรีส์อะไรเงี้ยผมจะเอาเข้า playlist ของเสพหนังนะแต่ถ้าเป็นประเด็นดราม่าประเด็นพูดคุยขำๆอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ในมาม่าโจ๊กนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะเป็นวันที่ซีรีส์ Star Wars Acolyte on air เป็นวันแรกใน Disney Plus นะครับผมสองตอนนะผมก็ได้ดูเลย Day one นะแต่ว่ากว่าจะลงเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาตัดก็วันหนึ่งสองวันอะไรอย่างนี้นะอาจจะได้ทุกคนได้เห็นคลิปนี้หลังจากที่ออกไปแล้วหลายคนอาจจะไปดูกันบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า ผมไม่สามารถพูดคุยได้โดยไม่ spoil อะไรเลยจริงๆเว้ยอันนี้จากใจเลยมันไม่รู้จะเล่าอะไรถ้าไม่ spoil นะเพราะว่ามันก็ยังไม่จบใช่ไหมเราก็จะคุกคุยเจาะถึงสองตอนนี้เลยจากความรู้สึกที่ first impression ของผมเลยนะไม่ได้มีการเขียนสคริปต์กลั่นกรองอะไรมากหรือหาข้อมูลใดๆนะก็เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับถ้าใครจะดูไปดูก่อนนะถ้าใครแบบเออขี้เกียจดูหรือแบบดูมาแล้วอยากจะพูดคุยคอมเมนต์กันแลกเปลี่ยนกันก็เชิญเลยนะครับสำหรับ Acolyte เนี่ยมันก็ set up ถูก set up อยู่ใน หนึ่งร้อยปีก่อน Phantom Menace นะก่อน episode หนึ่งนะครับผมเปิดเรื่องมาก็เราจะเห็นเลยว่ามันก็มีแบบว่า สาวฮิปฮอปคนหนึ่งนะกูงงอย่างหนึ่งดิสนีย์มันเป็นอะไรกับทรงผม dreadlock วะผมว่าดูว่าเกะกะลูกตาไงแต่โอเคแต่ไม่เป็นไรก็พยายามจะเปิดรับนะอีน้องเนี่ยก็พยายามจะตามหาเจไดคนหนึ่งวิธีการก็คือมึงก็เดินเข้าไปเลยเนาะมึงก็เดินเข้าไปที่โต๊ะเลยเจไดเนี่ยเจไดก็เป็นอาจารย์เจไดผู้หญิงนะคือก็คือนักแสดงที่เล่นเป็น Trinity นะมาถึงก็ ชวนหมัดมวยเลยแล้วก็สุดท้ายก็ต่อสู้กันนะเจไดก็มีการบอกว่าเออเจไดไม่ทำคนอื่นก่อนนู่นนี่แต่อีน้องนี่ก็คันก็ชวนตี ตีกันบาร์เขาร้านเขาพังหมดนะแล้วการต่อสู้ก็แบบ เป็นการต่อสู้แบบกังฟูมึงนึกภาพไม่ออกใช่ป่ะมึงไปดู The Matrix ซีนแอคชั่นที่เกิดขึ้นในซีนแรกระหว่างอีน้องฮิปฮอปเนี่ยกับ Trinity เนี่ยแม่งคือคือฉากต่อสู้ใน The Matrix เลยเว้ยคือเอาอย่างงี้สมมุติว่ามึงสู้ๆอยู่ใช่ป่ะแล้วเกิดอยู่ดีมีเสียงเขาเรียกว่าอะไรวะเสียงแบบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะแล้วอยู่ดีภาพตัดฉากเปลี่ยนปุ๊บมาเป็นเข้าไปในเมืองตัดไปภูเขา แล้วตัวก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยแบบใน The Matrix กูเชื่อเลยนะกูเชื่อเลยแม่งเหมือนแม่งเหมือนตอนที่นีโอเข้าไปในโปรแกรมจำลองต่อสู้อ่ะแล้วสู้กับสมิธอ่ะอย่างนั้นเลยเหมือนตอนที่จ้ำเข้าไปในโลกเข้าไปในโลกคอมพิวเตอร์อ่ะแล้วก็ไปสู้กับพวกแบบสายลับพวกอะไรอย่างนั้นอ่ะคือแม่ง feel นั้นเลยมันเป็นการต่อสู้แบบกังฟูเลยมึงผสม Force นิดหน่อยผสมมีการแบบป๊บป๊บปะแล้วก็มีการปล่อย Force นิดหน่อย lightsaber ยังไม่ใช้คือเท่าที่ผมได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าอาจารย์ทรินิตี้คนนี้เป็นคนที่เก่งการใช้ Force นะไม่ชอบใช้ lightsaber ไว้ทุกคน อ่าไม่เป็นไรมึงกังฟูกันเสร็จตุ๊บตับตุ๊บตับมีการกระโดดขึ้นชั้นสองไอ้เหี้ย Matrix อะเอางี้คือกูยังรู้เลยแม่งจะมีนีโอกระโดดมาว่าวะนีโอจะกระโดดมาช่วยมึงเคยเห็นไหมมันจะมีคนหนึ่งที่เป็นโอเปอเรเตอร์ออกแบบโปรแกรมสำหรับพวกไอ้สมาชิกในทีมในในเรื่อง Matrix อะที่แม่งจะเข้าโลกนู้นโลกนี้แต่งชุดเปลี่ยนอะไรได้อะถ้าแม่งเป็นแฟน Star Wars แล้วก็ดีไซน์ฉากนี้ออกมาแล้วก็ยัดเข้าไปในเรื่อง The Matrix นี่คือ make sense เลยจริงเลยคือสมจริงเลยคือกูไม่เชื่อเลยว่าอยู่ในซีรีส์ Star Wars แม่งควรจะอยู่ใน part หนึ่งของเรื่อง The Matrix อะได้อีน้องนี่ก็สู้ไปเรื่อยเสร็จใช่ไหมสุดท้ายก็ฆ่าอีอาจารย์นี่ได้ซึ่งมึงเป็นอาจารย์เจไดมึงเก่ง Force แต่มึงโดนอีน้องนี่ฆ่าได้วิธีการฆ่าคืออะไรครับอีอีเด็กเนี่ยมันจะมีอาวุธเป็นแบบมีดมีดบินอ่ะมึงมีดบินแบบนารูโตะอ่ะหรือไอ้เฮลิคิมฮวงอ่ะเป็นมีดแล้วมันก็จะมีหลายอันเนอะว่าเป็นแบบสายปามีด flying dagger มันก็จะมีอีน้องเนี่ยมันถูกฝึกให้ใช้ Force มาได้ด้วยมันก็จะมีความปามีดผสมใช้ Force อะไรเงี้ยอาจารย์เจไดมันควักดาบมาทีนึงเว้ยไม่เคยใช้เลยนะมีช็อตนึงที่อีน้องนี่ปามีดไปฟึ๊บอีอาจารย์นี่เขาเอาดาบมาปัดดักปัดปัดมีดฟอบฟอบฟอบทำไมมึงไม่ใช้ Force หยุดมีดวะมึงใช้ Force หยุดมีดเลยไอ้เหี้ยมันจะได้แบบ The Matrix ไงมึงหยุดกระสุนกันมาแล้วหยุดมีดกูว่า peak แฟนชอบกูชอบเลยอ่ะถ้ามึงหยุดกูลุ้นเลยไอ้เหี้ยมึงอย่าชักดาบนะใช้ Force หยุดมีดนะแล้วก็ Force หยุดมีดเสร็จใช่หยิบมีดออกมากรึบโอ้โหแม่งใช่ service แฟนของจริงแต่นี่แม่ง Star Wars ไงไอ้เหี้ยเสร็จแล้ววิธีการที่อีน้องนี่ฆ่าอาจารย์ก็คือใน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 สถานที่ต่อสู้มันก็มีแบบผู้คนบริสุทธิ์ใช่ป่ะมันก็แบบทำเป็นเหลือบมองคือมันมองมองส่งให้คนดูรู้อยู่แล้วว่าแม่งจะปามีดไปไปไปฆ่าคนอื่นผู้บริสุทธิ์อ่ะอาจารย์นี่ก็แบบส่องสายตาแบบอย่านะมึงอย่าทำนะอะไรเงี้ยถ้ามึงไม่ใช้ Force หยุดแม่งไปเลยกูงงมากเลยอ่าอาจารย์เจไดเนี่ยถ้ามึงเคยดู Star Wars ขึ้นมาบ้างเลยมันไม่ต้องรอให้ศัตรูปาอะไรออกมา มันหยุดการเคลื่อนไหวได้เลยหรือมึงจะใช้ Force ดึงมีดออกมาก็ได้อะปลดอาวุธเนอะมันก็รอจนอีน้องเนี่ยปามีดใส่ไอ้คนบริสุทธิ์จ้ะมันก็ใช้ Force หยุดชั่วมีดก็หยุดอ่ะแต่ปรากฏว่าช่องว่างเปิดนึกออกป่ะอีอีน้องนี่ก็ปามีดปักโอเปอร์ตายมาแค่นี้เลยอีอาจารย์เจไดคนนี้ก็ตายหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องราวเป็นข่าวใหญ่โตว่าเอ้ยมีอาจารย์เจไดถูกฆ่านะอะไรเงี้ยเรื่องก็ส่งไปถึงอ่าสภาเจไดสภาเจไดก็ส่งคนมาตามจับซึ่งเหตุการณ์นั้นมันมีคนเห็นเว้ยแล้วก็ปรากฏว่าภาพรูปลักษณ์สันฐานมันนำไปตรงกับเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนช่างอะไรเงี้ยก็คือนางเอก ก็คงเรียกว่านางเอกได้นะชื่อชื่อเหี้ยอะไรวะที่โอชาก็คือมันกำลังแบบก็ซ่อมยานอยู่ปุ๊บปุ๊บปั๊บเราก็เห็นแล้วเอ้าไอ้เหี้ยคนเดียวกันกับไอ้นักฆ่า assassin เมื่อกี้ดีกว่าคือมัน feel assassin นะไอ้คนที่ไปฆ่าอาจารย์เจไดมันไม่ได้เป็น Sith นะมันก็แบบเหมือนแค่ใช้ Force ได้ระดับหนึ่งเบื้องต้นผลักได้กระโดดได้แบบมีวิชาตัวเบาอะไรเงี้ยออกแนวทางจอมยุทธแต่มึงออกแนวไปทางลีคิมฮวงอันนี้ไม่น่าจะเป็น Sith หรือเจไดเท่าไหร่นะก็ออกแนวทางหนังจีนนิดนึงแล้วเราก็เห็นเลยว่าไอ้น้องนี่กำลังซ่อมยานอยู่เหี้ยหน้าเหมือนกันเลยทุกคนก็ต้องคิดว่าอ้าว ไอ้นี่มันฆาตกรหรออะไรเงี้ยปรากฏว่าพออาจารย์พอทีมเจไดที่มาจับจับก็บอกว่าไอ้คุณเป็นฆาตกรแน่นู่นนี่นั่นที่อะไรเงี้ยไอ้น้องก็ปฏิเสธตาม step ได้ว่าก็ต้องโดนจับไปสอบสวนไปโดนจับปั๊บเกิดเหตุแน่นอนมันไม่ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นพอโดนจับก็เกิดเหตุอียานที่ขนส่งนักโทษเสือกไม่มีแต่หุ่นโง่ๆที่คุมยานน่ะและไอ้เชี่ยนักโทษในนั้นก็หากันแหกคุกกันง่ายๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบความบังเอิญมีอยู่จริงในโลกแล้วก็ทุกอย่างก็เตรียมการกันไว้แล้วก็แหกคุกเหี้ยอะไรกันออกไปปรากฏอีน้องเนี่ยดันตกตกยานแหกขึ้นยานเขาเรียกว่ายานลี้ภัยไม่ทันคนอื่นเขาก็เลยไปบังคับเหี้ยยานอันเนี้ยตกยานตกไปในดาวนึงเสร็จแล้วเรื่องก็ร้อนมาถึงสภาเจไดใช่ไหมก็เปิดตัวละครก็คือท่านอาจารย์โซลหรือว่าพี่เอ่อนักแสดง Squid Game ผมจำชื่อเกาหลีเขาไม่ได้จริงๆว่ะถ้าเป็นคนไทยก็ท่าอาจารย์แบงคอกถ้าเกิดที่กังนัมก็เป็นท่าอาจารย์กังนัมถ้าเกิดที่ปูซานนี่เป็นท่าอาจารย์ปูซานเงี้ยวะเอาไปว่าชื่อท่าอาจารย์โซนะผมก็แซวเล่นนะอย่าไปซีเรียสนะท่าอาจารย์โซก็เลยแบบรู้เลยว่ามีอาการเก็บอาการไม่อยู่เพราะว่าไอเด็กคนนี้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรเนี่ยมันเป็นลูกศิษย์เว้ยมันเคยเป็นแบบเจไดมาก่อนอะไรอย่างงี้แล้วก็ไม่รู้ถูกไล่ออกหรือเหตุการณ์อะไรเอาเป็นว่าแม่งก็เลิกเป็นเจไดไปเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วต้องไปตามเพราะว่านางหนีไปใช่ไหมไงก็ต้องมาสอบสวนแต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องของฝาแฝดขึ้นมาเว้ยพอตัดภาพไปที่อีน้องเนี่ยก็แบบรู้สึกเห็นนิมิตเห็นว่ามีฝาแฝดอีกคนหนึ่งชื่อเมย์ไอ้เหี้ยก็โอเคนะตอนแรกผมนึกว่าจะเล่นมุกแบบอีน้องเนี่ยออกไปจากเจไดแล้วก็เกิดแบบเครียดแค้นเจไดอะไรมามันก็จะ feel อนาคินนึกออกป่ะโอเคเป็นเป็นมุกฝาแฝดก็ฝาแฝดวะก็ตามหากันไปอาจารย์โซนี่ก็เลยจัดทีมค้นหาก็มีลูกน้องไม่ใช่ลูกน้องพาดาวันไปด้วยกันสองคนก็ไปตามตามตามไปที่ดาวหนึ่งก็สุดท้ายก็ไปเจอชื่ออะไรนะโอชาเออเจอโอชาก็คุยกันโอชาก็บอกไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอชาก็บอกว่าเออผมหนูสัมผัสได้ถึงน้องสาวนะคือทุกคนนึกว่าน้องสาวมันตายเว้ยแต่จริงก็นั่นแหละไม่ตายนะอย่างที่ทุกคนเห็นน่ะก็เป็นว่าเรื่องก็เฉลยแล้วว่าไอ้คนที่ฆ่าก็คือเป็นน้องสาวซึ่งน้องสาวคงแบบถูกฝึกโดยฝั่ง dark side อะไรสักอย่างขึ้นมานะครับแล้วก็โอชาเนี่ยก็แบบพิสูจน์ตัวเองว่ากูไม่ได้ทำซึ่งหลังจากนั้นก็เหตุการณ์ก็จะคลี่คลายบอกนะว่าเออสุดท้ายไม่ได้ทำจริงๆนะมันมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่หน้าเหมือนกันหรือเป็นฝาแฝดทีนี้ไอ้พวกอาจารย์เนี่ยก็พยายามจะวางแผนจับกันจับไอ้ตัวคนที่ทำอะไรแบบนี้นะซึ่งไอ้ไอ้น้องที่เป็นฆาตกรเนี่ยที่ชื่อเมย์เนี่ยมันต้องการจะฆ่าอาจารย์สี่คนเว้ยสี่คนในเหตุการณ์วันที่บ้านตัวเองไฟไหม้หรือตายหรือเป็นวันเหตุการณ์เดียวกันกับที่ ท่านอาจารย์เจไดอ่ะช่วยโอชาออกมาคือวันนั้นนะโอชากับเมย์น่าจะอยู่ด้วยกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่บ้านเกิดไฟไหม้ถูกพ่อแม่ถูกฆ่าตายอะไรแบบเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าเมย์ตายแล้วนะตามคำบอกเล่าแล้วก็เลยช่วยโอชามาแล้วก็มาฝึกเป็นเจไดอะไรแบบนี้นะซึ่งไอ้เหี้ยสมัยนี้เจไดมันฝึกกันง่ายหรือวะไอ้ร้อยปีก่อนเรื่องของจอร์จลูคัสเนี่ยคือในซีรีส์ original ที่เรารู้มามันไม่ได้เป็นใครก็เป็นได้นะเว้ยมันต้องแบบมันต้องมีการสัมผัสได้ถึงพลังที่เกิดขึ้นซึ่งมันไม่ใช่เป็นใครก็ได้อะมันจะอยู่เกิดอยู่จุดไหนของจักรวาลไม่รู้แล้วก็ทีมเจไดเนี่ยก็จะไป recruit มาประมาณว่าเออคุณมีพลังสถิตอยู่นะเอามาฝึกเป็นเจไดได้นะอะไรเงี้ยซึ่งคนพวกนี้พอถ้าไม่ถูกฝึกให้เป็นเจไดที่ดีพอไปอยู่ในฝั่งซิธก็จะใช้พลังซิธได้นึกออกไหมเอาโอชามาฝึกมาอะไรเป็นเจไดแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วไอ้ไอ้เมที่นึกว่าตายแม่งสึกไม่ตายอะไรแบบนี้นะซึ่งเดี๋ยวก็มันก็จะพาไปเจอท่านอาจารย์ของเมย์คนหนึ่งก็ก็เป็นซิธนั่นแหละที่ยืนอยู่ที่โขดหินแล้วก็เปิดดาบเลเซอร์มาบรึ้งมึงก็เปิดทำไมวะกูงงมากเลยจริงๆกับการเปิดตัวของซิธไอตัวเนี้ยคือแม่งเฮงซวยมากนะเว้ยคืออะไรรู้ไหมจริงๆฉากแรกคือน้ำหนักแม่งจะดีมากมันจะดีมากๆเลยในฉากแรกนะก็คือสมมุติว่าตอนที่ทรินิตี้สู้กับอาจารย์ทรินิตี้เนี่ยสู้กับสู้กับเมย์ใช่ป่ะสู้กันในร้านเหล้าอ่ะสู้โชว์ชากันจริงๆอ่ะมันต้องทำให้อีเมย์เนี่ยสู้ไม่ได้เว้ยมึงจะไปสู้อาจารย์เจไดได้ยังไงไอชิบหายมันต้องทำให้สู้ไม่ได้สูสีหรืออะไรก็ได้ก็คืออาจารย์ก็ต้องออมมืออยู่แล้วเห็นเป็นเด็กใช่ไหมแต่ก็ต้องให้เห็นว่าสู้ไม่ได้ยังไงก็สู้ไม่ได้แบบโดนต้อนโดนอะไรก็ตามแล้วก็อีอาจารย์ก็เค้นก็ได้ใครฝึกคุณมานะมาจากไหนพอจังหวะนั้นเนี่ยมึงก็เปิดตัวเลยอาจารย์อาจจะไม่ต้องเห็นหน้าแต่เป็นดาบเลเซอร์เสียบเป็นสีแดงก็จบตัดไปเท่ๆมึงไม่ต้อง pan ให้เห็นอะมึง pan ที่ตัวเจไดใช่ป่ะแล้วก็อยู่ดีมีดาบแทงโชกออกมาแล้วอีเมก็แบบอาจารย์อะไรเงี้ยพอแล้วคือถ้ามันเป็น trailer เราไม่รู้ว่าอะไรต่อมันน่าสนใจแต่อันนี้มันคือไม่ใช่ trailer แล้วไงมันเป็นเนื้อหาจริงที่คุณนำเสนอแล้วไม่ได้เล่าอะไรต่อเลยก็เหมือนให้เห็นว่านี่เรื่องนี้กูมีซิธนะอะไรมันแค่นั้นเลยเว้ยแล้วก็แบบโอเคสรุปแล้วกันสรุปเลยมีอะไรแปลกใหม่ไหมเหรอผมว่าถ้าที่ผมเห็นไม่มีอะไรแปลกใหม่จากสิ่งที่เรารู้จัก Star Wars มามันก็เดิมๆอ่ะมันมีซิธมีเจไดมีซิธที่หลบอยู่ในหลืบในยุคนั้นมันเป็นยุค Republic ที่เอ่อเจไดเฟื่องฟูนะมันไม่มีในหนังหรอกแต่มันมีในการ์ตูนในเนื้อเรื่องก่อนนั้นที่ไปหาอ่านได้ซึ่งผมก็เคยอ่านดูนะในยุคแบบ Old Republic อะไรเงี้ยมันก็เป็นยุคที่เจไดเฟื่องฟูแล้วก็แบบเจไดมันคือแบบตำรวจอวกาศเลยอ่ะมึงเป็นกฎเหมือนเหมือนพอเป็นยุคลุคสกายวอล์กเกอร์มันคือ Empire คือเฟื่องฟูมันอย่างนั้นแหละแต่ว่ากลับด้านกันนะแล้วก็พวกซิธนี่ก็ต้องแบบหลบๆซ่อนๆเป็นลัทธิที่ต้องแอบแบบมึงเหมือนลัทธิผีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีอยู่แต่ก็ระดับอาจารย์ระดับสูงนั่นถึงจะรู้จักซิธว่าเออมันเคยมีพลังงานมืดแบบนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในเรื่องนี้ ไอซิดเนี่ยมันก็แอบอยู่แล้วก็มันก็หลอกใช้อีอีน้องเนี่ยแหละในความมาปั่นหัวมานู่นมานี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียงในหัวที่ไอแฝดคู่นี้ได้ยินก็เป็นเสียงของไอซิดคนนี้แหละ ที่คอยที่คอยปั่นที่คอยยุแยงให้เกิดอะไรขึ้นอ่ะนะมันก็เป็นการแบบ manipulate อย่างนึงอ่ะเป็นการแบบชักใยอยู่เบื้องหลังอ่ะแบบที่มันก็มีเคยมีมาแล้วอ่ะมันไม่ใช่ไม่เคยมีนะมันไม่ได้แปลกใหม่อะไรนะแล้วก็อ่ะสิ่งที่แปลกใหม่คือกังฟูไอ้เหี้ย Force กังฟูเจไดกังฟูเอออันนี้มันคือแบบเป็นมิติใหม่จริงไอ้สัตว์เจไดกังฟู no ดาบเลเซอร์ดาบเลเซอร์มีนะแต่ไม่ใช้คือแม่งจะฮามากถ้าแบบมีการมึงมึงมึงสู้กังฟูอยู่ใช่ไหมแล้วมีการเอา Force หยิบดาบมาแต่มึงไม่ต้องเปิดนะแล้วมึงก็เอาเคาะ เคาะหัวเนี่ยโป๊ะแล้วมันก็มาเก็บนะหรือมึงจะแบบมาเป็นแบบกระบองสองท่อนก็ได้ดาบคู่ดาบคู่เลเซอร์ได้ไม่ต้องเปิดแล้วมันก็มาควงเป็นกระบองสองท่อนแล้วมันก็ตีหัวกันอะไรเงี้ยไปเลยก็ได้จริงครับมันก็แปลกใหม่ถ้ามึงยาวแปลกใหม่ไงก็มีดาบไม่ต้องใช้ก็ไม่ต้องพกที่พกเหี้ยเลยจริงๆคือคือกูจำได้ว่ามันมันเคยเคยมีการพูดถึงการต่อสู้ของเจไดด้วยนะว่าดาบเลเซอร์ก็คือชีวิตเจไดนะโอบิวันเคยบอกถ้าไม่มีดาบก็เหมือนเจไดแบบไม่มีชีวิตอะเจไดเนี่ยมันไม่ใช้ร่างกายต่อสู้เพราะว่าเอ่อตามปรัชญาที่จอร์จลูคัสเขียนขึ้นมาตัวละครเจไดมันคือการใช้สติปัญญามันคืออาจารย์เจไดทุกคนมึงไม่เคยเห็นหมัดมวยเลยมึงสังเกตดูป่ะจะฉลาดจะค่อยๆคิดอย่างควายกอนจินเนี่ยก็จะแบบให้หาทางออกแบบนี้หาทางออกแบบนั้นนะไม่เน้นการปะทะหน้าอะไรแบบเนี้ยทีนี้มันมันเป็นกังฟูก็มันอาจจะต้องทำแบบนั้นเพราะว่าไอ้ตัว assassin ที่เป็นอีน้องเมย์เนี่ยมันก็เป็นแนวแบบเตะต่อยไงเตะต่อยใช้ Force มีดบินอะไรเงี้ยจริงๆนิดเดียวมีดบินไม่ผิดแล้วเว้ยแต่กูแค่งงว่าไอ้ผมมึงอะมึงเปลี่ยนทรงได้ไหมข้อแรกข้อสองคือถ้ามึงจะเอามีดบินจริงๆนะแล้วเป็นแนวกังฟูมึงเอาให้สุดไปเลยก็คือมีดบินมึงคุมมีดด้วยดิใช้ Force คุมมีดแบบมีดบินปุ๊บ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 แล้วเจไดก็ต้องเอาดาบปัดอะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะเจ๋งนะแต่มันไม่ถึงเบอร์นั้นอ่ะมันก็เป็นการเฟี้ยงธรรมดาหลายๆครั้งกูเห็นแล้วมันเฟี้ยงโชะๆไปเจไดหลบได้ใช่ปะกูนึกว่าจะมีการใช้ Force ดึงมีดกลับมาแทงหลังเนี่ยไม่มีก็ประมาณนั้นนะยังตอบไม่ได้ว่าดีไม่ดีนะอยากจะดูอยากจะดูไปก่อนจนถึงจังหวะที่ปะทะกับซิดนะว่ามันจะแบบมันจะยิ่งกว่านี้ <laughs> เฮียมันจะมีการแบบขี่พายุทะลุฟ้ากันหรือเปล่าก็ลองดูวันนี้ผมเปิดใจนะผมดูตั้งแต่วันแรกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมาหาว่าแบบเออเราแอนตี้ก็ไม่ถูกต้องนะแล้วก็ก็จะเห็นได้ชัดว่าผู้ชายในเรื่องนี้ก็จะดูแบบดูทำอะไรก็ผิดนะสังเกตดูได้จากอีพลวันผู้ชายจะโดนดุตลอดเหมือนกูทำอะไรก็ผิดอ่ะเออประมาณนั้นเลยนะแล้วก็อาจารย์เนี่ยอีอาจารย์อาจารย์โซเนี่ยมีความตัดสินใจผิดพลาดในหลายๆครั้งซึ่งก็ผมไม่ได้จับผิดขนาดนั้นนะอาจจะเป็นบทหนังก็ได้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันส่วนชอบไม่ชอบก็ผมชอบมีมีจุดชอบผมชอบชอบไอตัว character น้องโอชานะเออมันมันน่ารักดีนะถ้าเทียบกับตัวละครผิวสีที่เอามาเอามาใส่เนี่ยเทียบกับอย่างตัวเอ่อแอเรียลอะแอเรียลไม่โอเคเลยเพราะด้วยความที่มันเป็นการไปใส่ทับแอเรียลเดิมแต่โอชามันเขียนขึ้นมาใหม่นึกออกปะหนึ่งไม่มีข้อเปรียบเทียบสองผมชอบตัวละครโอชาแต่ผมไม่ชอบตัวละครเมย์เลยว่ะแม่งน่ารำคาญมากเลยทำไม ตัวละครแบบ assassin หรือ Sith ฝั่งผู้หญิงที่ยุคหลังๆออกแบบมาไม่ถึงน่ารำคาญว่ามันมีความแบบไม่รู้เหตุผลน่ะมีความงงแบบยังไงไม่รู้กูยังไม่เข้าใจว่ากูเข้าใจว่าเหตุผลที่มึงทำเรื่องทั้งหมดฆ่าคนน่ะมึงต้องถูกหลอกอะไรมาสักอย่างนึงหรือไม่ก็อาจจะไม่ถูกหลอกก็ได้แต่ถูกแบบ push ความโกรธเกรี้ยวอะไรบางอย่างเข้าไปจากอาจารย์มึงให้มาทำเหมือนเหมือนองคุลิมาน่ะนึกออกไหมแต่มึงก็ไปไม่สุดอีกอ่ะคือถ้ามึงถึงเบอร์แบบไล่ฆ่าเจไดได้มึงต้องมึงต้องไม่ใช่คนปกติแล้วอ่ะมึงต้องแบบมีจิตแบบฆาแบบฆาตกรแล้วนึกออกป่ะแต่บางมุมมันก็ดูเป็นเด็กธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยผมก็เลยรู้สึกแบบไอ้ตัวนี้ยังไม่แข็งแรงพอสำหรับบทตัวนี้นะแต่โอชาโอเคน่ารักดีนะก็ยังมีความแบบเป็นสิ่งที่ผมยังยอมรับได้ในตัวละครโอชานะแต่เมย์นี่ไม่ไม่ค่อยโอเคแล้วก็อ่าท่านอาจารย์เนี่ยก็มันมีมุมบางมุมที่เออดูอบอุ่นดูทำให้นึกถึงควายคนจีนดีนะอาจารย์เอ่ออาจารย์โซเนี่ยแต่บางจุดก็ก็ดูดูมึงไม่แข็งแกร่งดูมึงไม่แข็งแรงไม่แข็งแกร่งเลยนะโดยเฉพาะช็อตช็อตสุดท้ายที่อีเมเนี่ยแม่งระเบิดทรายหนีปุ้งกูนึกว่ากาละไอ้เหี้ยดีนะไม่โลศพทรายไม่ใช่แม่งระเบิดทรายหนีก็คือเจไดล้อมแล้วจะจับแล้วใช่ไหมแม่งใช้ Force ผลักพื้นพื้นเป็นทรายไงต้มระเบิดทรายหนีมึงใช้ Force สิเนาะอาจารย์มึงไม่ใช้ Force แล้วอาจารย์ใช้ Force ได้นะใช้ Force กันทรายอะไรอ่ะอาจารย์ไม่ใช้ Force เลยทรายเลอะหน้าเลอะผมยุ่งไปหมดนะกูก็เนี่ยมันก็เลยย้อนแย้งนะว่าไอ้สุดท้ายมึงอาจารย์เจไดมันควรแบบพึ่งพาได้นึกออกไหมเออก็ประมาณนี้แหละมันก็ยังไปไม่สุดสักทางนะเดี๋ยวรอดูกันต่อแล้วกันโอเคสนับสนุนง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไว้ดูคลิปใหม่ๆในรายการต่างๆของช่อง TALK CONTROL กันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับใครไม่รู้ว่ามี Disney Plus ก็ไปหาดูซะนะแล้วเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย